นี่เสือพามากินอะไร เสือกินพริกก๋วยเตี๋ยว ทุกคน มันคือก๋วยเตี๋ยวพริกสด ก๋วยเตี๋ยวพริกสด มีแต่พริกสดจริงๆ เขียวๆนี่เหมือนพริกขี้หนูเลยอ่ะ อืม ของป้าเป็น เฮ้ยน้ำซุปทุกคนน้ำซุป
โอ้ของป้าแตนก็น่ากิน
ของป้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเพราะเราสั่งอะไรไม่เป็น
มันคือเมนูอะไรอ่ะ ต้มยำ
แต่ว่าเราชอบลูกชิ้นปลาทุกคน นี่ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ วันนี้เสือพามาร้านอะไรนะ
ก๋วยเตี๋ยวพริกสด
ก๋วยเตี๋ยวพริกสดที่รามอินทราทุกคน เรามาตอนที่ลูกค้าเขาเบาบางแล้วบ่ายสามข้าวเที่ยงเรา ไม่ใช่ข้าวเที่ยงสิข้าวเช้าป้าด้วย เมื่อเช้ากินโยเกิร์ตไปอันเดียวเองทุกคน แซ่บ
น้ำชาเขาก็หอมนะ
ซีซาร์ดมากเลย ซีซาร์ดถ้าคนที่ชอบแบบต้มยำก็คือต้มยำ ชัดๆรสชาติต้มยำจริงๆ ครั้งแรกที่แวะมาทานซอกแซกซอกแซก คือเราเลาะมาหลายที่แล้วทุกคน
ก็บอก
เรามีนัดอีกทีหกโมงเย็น ตรงพระรามสามทุกคน จะไปทันหรือเปล่าเราไม่รู้แต่นี้ลองท้องก่อนบ่ายสามโมง สามชั่วโมงแล้วค่อยไปกินต่อ
ฮัลโหล ตอนหกโมงอ่ะ เอฟ ซี จะพาไปทานข้าวที่นู่นพระรามสามน่าจะได้กลับก็ประมาณสามทุ่ม โอเคกินก่อนเลย โอเคครับ โอเคครับ
ต้มยำเป็นน้ำต้มยำที่แซ่บมากเลย มันเข้มข้นไม่จืดไม่จางไม่อะไรคือแบบ มันเข้าเลยนะ ลูกชิ้นเนี่ยเหมือนเขารวนน้ำมันไว้น้อยๆแล้ว มันทอดหน่อยๆอ่ะ เรากัดแล้วมันหอม แต่เราหิวด้วยทุกคน คลิปแรกเมื่อกี้ไม่ได้ทำปลุกเลยนะ <laughs> แล้วก็ประกอบชั้น สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องป้าแตนชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากไทเกอร์โอม แล้วก็มนโอมชาแนลด้วย ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว เราจะไปทันนัดหรือเปล่าทุกคน เราต้องขึ้นทางด่วน เราจะไปจากจากที่เราอยู่นี่คือพหลโยธินใช่ไหม เราจะไปที่พระรามสามทุกคน เราจะ ไปกินหัว ไปกินไปกินหัวปลา ไปกินหัวปลาทุกคน วันนี้ก็กินทั้งก๋วยเตี๋ยว กินทั้ง ยังไม่เคยกิน ยังไม่เคยกินปกติป้าอยู่พระรามสามทุกคนแต่ก่อนเนี่ย ปกติว่าสันวะสมัยก่อนโน้นสมัยอายุยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง อืมประมาณนั้นแหละถ้าจำไม่ผิดนะ สมัยยี่สิบ เอ็ดยี่สิบสองนั่นแหละประมาณนั้น อืม ใช่หรือเปล่า โอ้จำไม่ผิดแล้วมันนานแล้ว จบมสามจบมหก เออประมาณนั่นแหละ ยี่สิบสองประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองทุกคนอยู่พระรามสาม แต่ก่อน ตอนนั้นทำงานที่ อืม ธนุรักษ์นะทุกคน ก็อยู่พระรามสามก็หลาย หลายปีอยู่นะ สองหรือสามปีจำไม่ได้แล้วแต่อยู่ นานมาก ได้ยิน ชื่อเสียงเรื่องหัวปลานี่แบบตลอดทุกคนตอนนั้นน่ะแต่ว่าเราก็คือแต่ก่อนก็ ทำงานโรงงานนะแล้วก็ไม่ได้ไปกินอะไรคือทำงานเสร็จกลับห้องทำโอทีกลับห้องอะไรประมาณเนี้ย เออ วันนี้มี แม่ เอฟ ซี ทุกคน แต่ว่าบางคนอาจจะเฉลยไลฟ์สดแล้วมั้งป่านเนี้ย ใช่ไหมป่านนี้คงไลฟ์สดแล้วแหละ ป้าว่านะ แล้วก็เฉลยไปเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
คิดว่าอิสระคงจะไม่เหลือไม่หรอล่ะไลฟ์สดทุกคน เราแม่เอ่อ ไออีเรียกไออีตามเพื่อนเนาะเรียกเรียกว่าแม่แม่อัมพร แม่ไออีอืมไออี ป้าก็ค่อนข้างจะเรียกยากหน่อยจะเรียกแม่อย่างเดียวเลย แต่ ก็เพื่อนบอกว่า จะเลี้ยงข้าวป้าด้วยว่างั้นทุกคนเพราะว่าตอนที่ลุง กลับเนี่ย ป้าไม่ได้อยู่ด้วย ตอนแรกถ้าถ้าเสือไม่มาก็คงจะไม่ได้ไปเหมือนกัน เพราะว่าไม่มีรถเลยไปไม่เป็น พอดีเสือมาตอนแรกตอนแรกว่าจะเลี้ยงไก่ย่างใกล้ๆแถวใกล้ๆที่พักคราวเนี้ย ไอ เปลี่ยนใจเป็นพระรามสามพอดีเสือมาพอดีเลย ก็เลยได้เลาะหลองเลาะหลองพี่น้อง <laughs> ก็เลยได้ไป เลาะหลอง แต่ว่าเสือก็พักอยู่เสือพักอยู่ห่างป้ากี่นาทีนะเขี่ยขับรถมาน่ะ
ประมาณสิบห้านาที
ประมาณสิบห้านาทีทุกคน เสือพักอยู่ห่างป้าประมาณสิบห้านาที แต่ว่าเราไปนี่ประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
เราต้องขึ้นทางด่วน เดี๋ยว แต่โอ้ เรียกอาอีไอไอไอภาษาจีนเขาหมายถึงอะไรอะ
น่าจะหมายถึงความนานาหรืออา
น้าหรืออาใช่ไหมอาอีจะเป็นน้าหรืออาใช่ไหม ป้าก็จะเรียกแม่เพราะว่าไม่ค่อยชินกับ ไอ้คำว่าอาอีเท่าไหร่ จะเป็นแบบเออแม่อัมพรอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่อัมพร ถ้าไม่เรียกคุณแต่ลุงดุอีก ต้องมีคุณนำหน้าแต่ป้าจะชอบเรียกแบบแม่แม่อะไรแบบนี้แต่ลุงบอกว่าต้องมีคุณด้วย คน เราก็จะไปกินหัวปลาที่พระรามสามนะ ตอนแรกอิสระบอกว่าป้าป้ากินหัวปลาเป็นหรือเปล่า ป้าก็บอกว่าคือหัวปลาเนี่ยป้าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบสิไม่เคยกิน เออแต่ว่า ลุงก็จะกิน ตอนแรกคือไม่ใช่ว่าอะไรนะทุกคนสมัยก่อนเนี่ยป้าก็คิดอยู่ ว่าตอนที่อยู่พระรามสามใช่ไหม ทำไมเขาถึงตั้งชื่อว่า หัวปลาช่องนนทรีอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาถึง ตั้งชื่อร้านว่า หัวปลาหม้อไฟอะไรอย่างเงี้ยทำไมเขาเอาหัวปลามาต้มมันจะกินอะไร <laughs> ความหมายคือเอาหัวปลามาต้มจะกินอะไรเขากินเนื้อปลาอะไรประมาณเนี้ย เออเนี่ยครั้งแรกทุกคน จะได้ไปกินแล้ว จะได้ไปกินนี่ครั้งแรกเลย ครั้งแรกที่จะได้ไปกินอยู่พระรามสามมาก็นานแต่ไม่เคยไปเพราะว่ากินแต่ส้มตำไก่ย่างส้มตำไก่ย่างทุกคนปลาทูทอดอะไรประมาณนี้ปลาปลาดุกทอดอะไรประมาณนี้นะ เราไม่ก็เราก็ไม่ได้เคยไปกินหรอก แต่วันนี้เราจะเป็นครั้งแรก ที่เราจะได้ ไปกิน ตอนนี้ก็ อยู่ใต้ทางด่วนใช่ไหมเสือ เราต้องขึ้นทางด่วนทุกคน ก็บอกพี่โอม บอกพี่โอมอยู่ว่าวันนี้แม่ไปกิน เอ่อกินข้าวกับแม่ เอฟ ซี นะ ไปด้วยกับแม่หรือเปล่า เขาบอก ไม่เป็นไรครับเขาบอกแบบนี้เพราะว่าแม่ก็ซื้อข้าวหมูแดงมาให้ ธรรมดาเขาก็ไม่ค่อยไปไหนอยู่แล้วแหละกินข้าวอันนี้กำลังอารมณ์ดีหัวเราะกิ๊ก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 อยู่ ไอเราก็นึกว่าหัวเราะอะไรเอาตารางเอากลัวแม่ไม่เชื่อ กลัวแม่ไม่เชื่อว่าพรุ่งนี้ไม่ได้ไปเรียน กลัวแม่ไม่เชื่อก็บอกนี่ไงนี่ไลน์กลุ่มนะนี่ตารางเรียนนะเอออันหนึ่งทับหนึ่งคือเรียนตอนเดือนมิถุนายนกรกฎาหนึ่งทับสองคือสิงหากันยาไปอะไรประมาณนี้มีหนึ่งทับหนึ่งทับสอง ก็ไม่ได้โกหกแม่อะไรประมาณเนี้ย แม่ยังไม่ได้ถามหรอกแม่มาดูสิไม่เชื่อเนี่ย ไม่ได้ไปเรียนพรุ่งนี้น่ะ แม่ก็มองคือ แล้วไม่ได้ไปเรียนแค่วันเดียวทำไมมันดีใจนักหนาวลูก <laughs> เออกระดีกระดากระดีกระดาในองค์เออโอ้ยจะถ่ายคลิปได้ก็ถ่ายแล้ว <laughs> ถ้าถ่ายคลิปนะตาเขียวเลยหน้าบึ้งเลย อืมถ้าไม่ถ่ายคลิปก็หัวเราะเก๊กๆกับแม่อยู่แม่มาดูเนี่ยไม่ได้ไปเรียนเห็นไหมเนี่ยมหาลัยเขาเรียนอาทิตย์หนึ่งแค่สามวัน <laughs> แม่เขาก็บอกว่าคือครูเขาก็บอกเหตุผลเขาบอกแบบนี้ว่าก็คือสมมติว่าเรียนแล้วก็สมมติให้งานไปอะไรเงี้ย ถ้าช่วงที่ให้งานเนี่ยก็ครูต้องไปทำงาน ต้องไปทำงานพอเสร็จงานแล้วก็จะแบบเออต้องมา present ให้ดูนะว่างานที่ทำเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้อยู่เยอะก็คือเรียนอยู่ แต่ก็ไม่รู้หรอกแนวมหาลัยเราก็ไม่เคยได้เรียนทุกคน แต่พี่โอมบอกว่าถ้าถามพี่โอมอยู่ โอมวันนี้ที่ไปเรียนวันแรกเปิดเทอมวันแรก ก็ถามแต่เขาเข้าประตูมาแหละทุกคน ได้เพื่อนหรือยังลูก เขาบอกว่า คือลูกลูกเปิดประตูมาป้าเนี่ยป้าถามเลยเป็นไงลูกกลับมาแล้วเหรออะไรเงี้ยตอนนั้นกำลังคุยกับพี่น้องนิวยอร์กกำลังคุย กลับมาแล้วเหรอ กลับมาไวแท้เออเลิกเลิกเขาบอกเรียนถึงสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงยี่สิบสี่นาที โอมถึงห้องทุกคน คือตารางเรียนเขาจะแบบ เรียนถึงเรียนเก้าโมงถึงสิบเอ็ดนาฬิกา เออเวลาเรียนเขาทีเนี้ย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีป้าดูเวลาโอมมาถึงห้อง
เดิน
เดินมา <laughs> เดินด้วย แล้วไม่เปลี่ยนใจด้วยนะแม่บอกว่าไอเดี๋ยวไปทำบัตรไอ บัตรรถ บี ที เอส นะอะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรแม่มันแค่นี้เองเดินไป โอมนึกว่าไกลกว่านี้ถ้าไกลกว่านี้แล้วค่อยค่อยขึ้นรถไฟฟ้าเขาบอกแบบเนี้ย เออแล้วก็แค่นี้เดินเอา ไกลกว่านี้ค่อยขึ้นรถไฟฟ้า ถ้าขึ้นไม่เป็นก็ไม่ยากมีเพื่อนแล้ว คำตอบก็ง่ายมากเลยทุกคน เออก็เหมือนกับว่าจริงๆอ่ะเขาจะไปขึ้นของเขาเองเขาขึ้นเป็นเขาดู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 อยู่ทีนี้ก็แค่แค่ไปลองของจริงแค่นั้นเองครั้งเดียวก็คือไปเลยเพราะเขาจะแบบ จริงๆหลายคนจะมองว่าป้าเนี่ยไป ไปช้อนเอาลูกอยู่ประมาณนี้แต่จริงไม่ใช่ทุกคนจริงเอาจริงๆอ่ะป้าพูดง่ายๆเลยถ้า <laughs> ถ้าพูดภาษาไม่พอกำลังเสียงเรื่องลูกอยู่ <laughs> จริงๆลูกไม่ต้องการอะไรไม่ทำอะไรอะทุกคนลูกก็ดูแม่ทำ อืมเขาบอกจริงๆเขาพอทุกอย่างแล้วเขาไม่เอาอะไรแล้ว แล้วก็บอก เออแล้วบอกว่าวันนั้นแม่ไปซื้อข้าวให้เขาบอกแม่อยากซื้อใช่ไหมแม่ไม่ซื้อแต่ตังแม่นะไม่ใช่ตังโอม ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันถ้าแม่มาแม่ซื้อแม่ก็ซื้อตังแม่ ห้ามเบิกกับโอมหรือห้ามโอมก็ไม่เบิกกับแม่เพราะแม่ซื้อให้เองนะเอออะไรประมาณนี้ความคิด แต่ละอันก็ซื้อข้าวให้เขา แต่แต่ก็กินข้าวแม่แหละทุกคนแม่หุงข้าว ก็สัพเพเหระทุกคนก่อนเดินทางไปพระรามสามวันนี้ อื มีการแซวอีกแม่มี เอฟ ซี ตรงนี้แม่ก็มี เอฟ ซี เหรอแม่อะไรประมาณนี้ บอกแม่ เอฟ ซี เพิ่นเลี้ยงข้าว ตรงนี้แม่ก็มี เอฟ ซี ด้วยเหรอแม่ก็เลย ขำๆมีลูกก็เลยบอกวันนี้ ก็พอมีบ้างนะลูกเอ้ย เห็นเขาก็ดีกระดาแหละรู้ว่าพรุ่งนี้หยุดเรียน อืม แล้วก็ที่เรียนก็ไม่ไกล สองกิโลสองกิโลสองกิโลนี่คือไม่ไกลทุกคนในความหมายเขาก็จะประมาณนั้น แล้วก็ว่ากันไปอาที่เขาสบายใจแล้วเขาก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย หลายคนถามว่าป้าไปดูเครื่องออกกำลังกายใช่ไหมมีคอมเมนต์ถามว่า ข้างในมอน่ะมีไม่มีฟิตเนสเหรอมีค่ะทุกคนแต่มันต้องเสียตังค์ เขาบอกอยู่คือเขาก็ไปเขาก็ search หาอะไรของเขาหมดเลยมันมี มีแต่มันต้องเสียตังค์เขาบอกแบบนี้เขาก็เลยยังไม่เข้า อืม ก็เลยยังไม่เข้าแต่ก็ไม่ได้ซื้อทุกคน แต่ก็ไม่ได้ซื้อเครื่องออกกำลังกายอะไรเพราะว่า ก็ save ตังค์ไว้ส่วนมากแหละหนักๆก็จะ save ไว้ก็ที่ซื้อก็จำเป็นก็คือซื้อรองเท้าให้ รองเท้า ไอ้ที่เอาของพ่อมาเนี่ย มันก็จะลวดลายสีสันหน่อย ก็ เอาเก็บ มาเปลี่ยน ไว้ เก็บไว้ในกล่องเอาไว้ใส่ เวลาฝนตกหน้าฝนอะไรเงี้ยนะหน้าหนาวหน้าอะไรก็ใส่สีขาวเขาก็บอกแม่ซื้อสีขาวอย่างเดียวเลยเหรอ เขาบอกว่า ทำไมอะลูกก็หัวเราะอย่างนั้นนะเสือ หัวเราะอักๆเลยนะสีขาวเปื้อนง่ายมากเลยนะแม่ <laughs> แม่ก็ซื้อมาให้เปลี่ยนซักไงลูกก็เลยบอกเออเปลี่ยนซักเอาโอเคโอเคก็เลยบอกแบบนี้ เออไอเราก็ตอนแรกว่าจะเลือกสีคล้ำๆดำๆให้หน่อยก็เอ๊ะเขาใส่สีขาวกันส่วนมากเราก็เอาสีขาวไปพอถึงห้องปั๊บ สีขาวมันเปื้อนง่ายนะแม่ เออลูกเอ้ยผิดไปหมดแล้วแม่ผิดครับ แต่ไม่เป็นไรใส่ได้เขาบอกใส่ได้เกือบใส่ไม่ได้นะสี่สิบสามนะแต่บิดแต่บัต <laughs> ใส่ได้ไหมลูก เออใส่ของพ่อเนี่ยพอดีสี่สิบสี่ เขาบอกไม่เป็นไรแม่นิดหน่อยเองเออก็ตามนั้นก็สี่สิบสามเท่ากับน้องเลย
ขยายเชือกหน่อย
เออน้องก็สี่สิบสาม น้องขยายเชือก ค่าทางด่วนเราจะขึ้นทางด่วนแล้วทุกคน เอาบัตรก่อนหรือเปล่า นี่วางไว้นี่
น่าจะจ่ายเลย
จ่ายเลยบ่เออจ่าย
รับเงินสด
ใช่ไหม
ใช่
อืมอืมจ่ายเลยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เดินทาง ต่อกันไป เจอกันเมื่อถึงจุดหมายปลายทางทุกคนเมาส์มอยเมาส์มอยเวลาออกจากห้องก็จะเมาส์มอยกับลูกได้ คิดดูเสือเมื่อคืนนี้ป้าน่ะ มองดูเอ้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงเปิดแอร์ แอร์ก็ปิดพัดลมมันก็ปิด จะให้ดูยังไงวะเนี่ย ไล่ไปสักพักหนึ่งไม่ไหวป้าออกร้อนๆแล้ว บอกโอมไปเปิดพัดลมได้ไหมลูก ครับแม่ครับ เออ <laughs> ถ้าเราไม่บอกให้มันเปิดมันก็ปิดอยู่ตลอดเวลาแล้วเนี่ย คือเหมือนกับว่าหนาวก็ปิดร้อนก็เปิดอะไรอย่างเงี้ยโอ้พี่น้องเออ เปิดปิดพัดลมถ้าใช้พัดลมเป็นหลักใช้พัดลมเป็นหลัก โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนนะเดินทางบ๊ายบายจ้า